ครับ เราก็จะมาแล้วนะครับ ในส่วนของตัวการแฟลชนะครับ
อันนี้นะครับเราจะใช้ตัว โปรแกรมช่วยหรือว่าเว็บไซต์ช่วยก็คือชื่อว่า Simple Mining
อ่าฮะ
ซึ่งทุกอย่างอ่ะจะอยู่ในเว็บนี้หมดเลย
ครับผม
เว็บ Simple Mining ส่วนที่เราจะใช้นะครับมีด้วยกันทั้งหมด 2 ส่วน ก็คือส่วนแรกก็คือโปรแกรม
อ่าฮะ
Balena Ether
อีอ่าฮะ
ตัวนี้ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไฟล์
Linux ไฟล์แฟลชแล้วไฟล์ image ไฟล์ image นะครับ
แฟลช ไฟล์ Image ในการแฟลชตัว Linux นั่นเอง
โอเค ใช้เป็นเวอร์ชัน20.3 นะครับ
ซึ่งตัวเวอร์ชันตัวนี้เราจะรู้ได้ยังไง
อ่า โอเค
ง่ายที่สุดก็คือเปิด Simple Mining เข้ามา
ครับผม
ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่
อ่า
Simple Mining เรากดไปที่ตัวดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ
ดาวน์โหลดครับ
แล้วเราก็จะเห็นคำว่าดาวน์โหลด OS Image ตัวนี้เราก็ไปดูว่าการ์ดจอของเราอ่ะเป็นรุ่นไหน
ครับผม
ซึ่งเมื่อกี้รุ่นที่เราแฟลชการ์ดไปก็คือรุ่น
อ่าฮะ 580ครับผม
580ให้เราทำการดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ
ครับ
ตัว Simple Mining OS ตัวนี้ก็เวอร์ชันเป็น
ครับ
A 20.30
ถ้าเกิดว่าผมเป็นการ์ด RTX 6 ซีรีส์6,900 6,800อะไรเงี้ย
6,800 6,900เราก็ไล่ดูนะครับปึ๊บไม่มีเราก็ไม่ทำไม่ใช่
ไม่มี
เราก็มาดูข้างล่าง
<laughs> เราก็เลิกเลยปิดคอม
ข้างล่างก็จะเห็นอยู่นี่นะครับ
ครับ
จะเป็น
อ่า
รุ่นนี้เราก็ทำการดาวน์โหลดตัวนี้แทน
ใช่ก็จะเร็วกว่าด้วย
อาจจะเป็น A 20.40 ตัวนี้ครับผม
ใช่ใช่ครับครับผม
อันนี้ผมก็ไปแอบแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวโปรแกรม Balena นะครับ ตัวนี้ก็คือใช้ในการ
install
install ตัว
image
image ตัวนั้นก็คือเราสามารถดาวน์โหลดได้ด้านล่างเหมือนกันตัว
ครับ
นี้
Balena Etcher นะครับครับผม
ตัวนี้ครับผม
โอเค
ซึ่งผมแอบดาวน์โหลดมาแล้ว 2 ตัวก็คือ 2 ตัวนี้
เรียบร้อย นะครับก็คือ
จะได้ไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลา พอละเราเนี่ยเล่นตลอดเนี่ย
โอเค แล้วก็ตัวแฟลชไดรฟ์นะครับ
เออ
อันนี้เราก็จะใช้แฟลชไดรฟ์ที่มีความจุอยู่ที่
ครับ ไป
32
ดูกันที่นี่เลยครับผม32กิกนะครับ 32กิกนะครับจริง
32 จิกนะครับ ถามว่าทำไมต้องใช้ 32 ครับ
จริงๆใช้แค่ไอ้นี่ก็พอ8กิกขึ้นไปนะครับแต่ว่าเราใช้32เพราะว่าเราเผื่อเรื่องของความจุในอนาคตนะครับว่า กรณีนะครับถ้าเกิดว่า มีการเขาเรียกว่าแฟลชการ์ดบ่อยๆนะครับ หรือว่าเราเพิ่มโปรแกรมเยอะๆเนี่ย แฟลชไดรฟ์เราจะไม่เต็มนะครับเนี่ยอย่างเขา recommend ไว้เนี่ยคือ16กิก16กิกะไบต์นะครับแต่จริงๆอ่ะเริ่มแฟลชตั้งแต่8กิกขึ้นไปนะครับโอเค
ใช่
เดี๋ยวเราก็มาเริ่มแฟลชกันเลยนะครับ โอเคเราก็เริ่มจากการเปิดโปรแกรมตัว
Balena
Balena Etcher ก่อนนะครับโอเคก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับเราก็จะทำการ install นะครับกดไปได้เลยครับผม
เดี๋ยวเราสอน install ไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็กดตกลง
แล้วไม่ต้องเหม็นนะมันจะเหม็นไหม
ทำไมอ่ะ
install
นั่นมันกินสตอ
อ๋อ อ๋อจะ install โอเค
แล้วก็เราก็จะได้ตัวติดตั้งมาครับตัวนี้
ครับครับ ได้ติดตัวติดตั้งมาแล้วครับผม
มันก็จะมีด้วยกัน3ส่วน ส่วนแรกก็จะเป็นการเลือกไฟล์
ครับ
เราก็เลือกไฟล์ที่เราโหลดมาสักครู่นี้นะครับ ก็คือ
ก็คือ
A30 A20.30 นะครับ
โอเค 20.30 นะครับ
แล้วกดเปิด
ถูกต้อง กดเปิดครับจากนั้น
แล้วเขาก็จะบอกว่าตัวไฟล์ตัวนี้
ขนาด 5 กิก
ขนาดเท่าไหร่
โอเค
เราก็จะรู้แล้วว่าเราควรใช้แฟลชไดรฟ์ขนาดเท่าไหร่
ครับผม
ครับผม แล้วก็กดเลือกตัวแฟลชไดรฟ์
ครับ
อันนี้ก็เป็นคิงตัน
โอเคคิงตันครับ
ครับผม
แล้วเราก็สุดท้ายเลยก็กด
ก็
flash มันไปเลยนะครับก็จะใช้เวลาสักระยะหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ เอานี้มันก็จะถามว่าเราจะต้องการจะ เปลี่ยนแปลงไหมเรากด yes ไปเลยครับ เพราะว่าเราจะทำการแฟลชมันก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายแฟลชแบบนี้นะครับเราก็รอนะครับ flashing ไปนะครับมันอันนี้ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับประมาณสัก
10 นาที
5-10 นาทีแหละขึ้นอยู่ว่า
คืออยู่ความแรง
ความแรงของเครื่องกับ แฟลชไดรฟ์ที่เราใช้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอนะครับแฟลชเรารอแฟลชการ์ดไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับ
นะครับจากเมื่อกี้ที่เราแฟลชตัวแฟลชไดรฟ์เรารอ
นะครับ
แต่ว่าเมื่อกี้พอดีเผลอกด finish ไปแล้ว เราก็กด finish ปกติ เราก็มาเช็คนะครับว่าตัวแฟลชไดรฟ์เรา ตอนนี้
ตอนนี้มันจะไม่เห็นนะครับตั้งแต่ตอนที่เราทำแรก
เพราะว่ามันจะกลายเป็นดีตัว Linux เรียบร้อยแล้ว
ใช่ทีนี้เราต้องทำไงครับต้องถอดออกก่อนนะครับถอดเลยครับ
ครับผม
เราก็เสียบกลับเข้าใหม่ๆ โอเค เราก็จะตึ้งขึ้นมาเห็นไฟล์คำว่าไฟล์เป็นไฟล์
เจอ ไฟล์หนึ่งไฟล์
config นะครับ
config นะครับ
เราก็จะเจอนะฮะ user email อยู่นะครับเราต้องทำการเปลี่ยน user email นะครับให้เป็นอีเมลของเรานะครับ
ตรงนี้ขนาดนี้นะครับ
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยแก้เลยครับ แก้ยาวเลยครับยาวเลยลบทิ้ง simplemining.net ด้วยครับผม
อันนี้ใส่อีเมลของ
ของคิดคุงครับเพื่อนๆก็ใส่อีเมลของคิดคุงได้นะครับ rig ของเพื่อนๆก็จะเป็น rig ของคิดคุงนะครับผม <laughs> เราเล่นอันนี้หยอกนะครับเราก็ตั้งอีเมลของเราครับของใครของมันนะครับก็เป็น jpxa@gmail อะไรเงี้ยคิดคุง
ตรงนี้สามารถเชื่อมต่อ
@gmail
Wi-Fi ได้
ไม่ได้ครับอันนี้เป็นแค่ beta ครับ
ครับผม
แต่ที่ทดสอบตอนนี้ก็ยังไม่สามารถทำงานได้นะครับเขาคงพยายามพัฒนาให้ลิงก์
อันนี้
Wi-Fi แหละ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังทำงานไม่ได้นะครับ
โอเค
ก็ใช้แค่นี้ไปก่อนนะครับ
อันนี้ ครับแล้วก็อย่าลืมเซฟ
โอเค เซฟนะครับโอเคเซฟเสร็จปุ๊บอย่าลืมตรวจสอบครับตอนปิดไปแล้วเนี่ยตรวจสอบอีกรอบนึงเรียกมันขึ้นมา ดูซิว่าถูกต้องไหมโอเคเรียบร้อยครับผม
ครับผม
ทีนี้เราแฟลชการ์ดเสร็จปุ๊บเราก็ปิดเลยนะฮะ หลังจากนั้นเราก็เอา Flash Drive ของเรา ถอดออก มับเข้าไป
ครับผม
แล้วก็ไปเสียบที่ rig นะครับ คราวนี้เราก็ rig เราก็จะได้ขุมพลังแห่ง Simple Mining นะครับ เข้าไปเพื่อให้ rig นั้นสามารถทำงานได้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา พักหน้าจอนะฮะ พักหน้าจอไปเลยนะครับ เราก็จะเตรียมมา run ตัวนะครับ นี่เลยจอเรา นะครับ on ไปแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวจะให้ JPXA restart นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการถอด ฮาร์ดดิสก์ออกด้วยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราต้อง shutdown ก่อนด้วยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา shutdown แล้วก็ไปดูกันต่อเลยครับ
อ่ะ
โอเคครับ ต่อจากเมื่อกี้นะครับ ก็เมื่อกี้ตัว rig เรา run Linux ขึ้นมาแล้วนะฮะ อยู่ตามหน้าจอนี้เลย มันก็สแกนหาIP address แล้วนะครับ ตอนนี้ rig เราจะเข้าไปหาผมไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ให้เปิดชุดคำสั่งให้ add rig ตัวนี้เข้ามาในเหมืองผมนะครับ ซึ่งทางฝั่งผมอาจจะต้องเข้าไปที่ Simple Mining ผมก่อนนะครับ ตามนี้ ซึ่งผมจะเปิดให้ rig ตัวนี้เข้ามาที่Simple Mining ผมด้วยนะครับ ผมจะต้องทำการกด add rig นะครับ กดเข้าไปนะครับ ซึ่งเขาจะบอกเลยว่าเราจะ allow rig นะครับ available account นะครับ ใน 120 นาทีนะครับ แล้วกด allow rig เข้าไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะใช้เวลา นะครับ ประมาณ 120 นาที ซึ่งหมายถึงว่าใน 120 นาทีนี้เราจะต้องกด add rig เข้าไปนะครับ rig ก็จะลิงก์กับเหมืองของเรานะครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะยังไม่ขึ้นเห็นไหมครับ จะมีแค่ rig ที่ 23 เดี๋ยวพอมันขึ้นปุ๊บเนี่ย ตอนนี้ rig กำลังไอตอนนี้เหมืองกำลังโหลดอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นว่า no name นะครับ เดี๋ยวเรามารอกันนิดนึงว่ามันจะขึ้น no name เมื่อไหร่ ก็ใช้เวลาประมาณสัก ภายในประมาณ 2-3 นาทีนะครับ rig ก็จะขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเรากดตรงนี้นะครับ add rig รอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหมืองนะครับของ rig ตัวนี้นะครับ มันก็จะวิ่งเข้ามาที่นี่ได้เลยนะครับเนี่ยฮะ rig ตัวนี้นะครับ rig ตัวนี้ก็จะวิ่ง run เข้ามาที่ตัวนี้ของเราได้เลยนะครับ ผ่านมือถือนะครับผม มันก็จะ sync หากันเพียงแค่เรากด add rig เข้าไปนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าชื่อจะเป็น no name มาแล้วเห็นไหมฮะเร็วไหมครับ ชื่อก็จะเป็น no name นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้พอมันเป็น no name เสร็จปุ๊บ เหมืองตัวนี้จะต้องมีการเซตค่า config ต่างๆ แล้วก็ไปดำเนินการเซตค่า config แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ เราจะตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วกดลบได้นะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อไปอ่ะอย่างอันนี้ผมก็จะเป็น rig ที่ 24 นะครับ นะฮะเป็น RX 580 6 ใบนะครับ
อันนี้ก็สามารถแก้ไขที่หลังได้ใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้ก็แก้ไขทีหลังได้นะครับ อ่ะ อันนี้เราก็กด save ไปนะครับ rig ก็จะ reboot ทันทีนะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อใหม่นะครับ แค่นี้เองครับเพื่อนๆ ง่ายๆนะฮะ อันนี้ผมก็รอ rig ตัวนี้ให้ทำงานนะครับ ก็จะเป็นที่เรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปตั้งค่านะครับ ในส่วนของตัว overclocking นะครับ ให้เรียบร้อยนะฮะก็จะเป็นอันเสร็จพิธีแค่นั้นเอง rig เราก็จะทำงานโดยสมบูรณ์นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับครับผม EP นี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ ช่อง KIDKUNG Expert Mining แล้วก็ JPXA ด้วยครับผม เหมือน JPXA ขาดคน sub อยู่ ส่วนคิดคุงก็ขาดชั่วโมงวิวนะครับ
ยอดอยู่
ก็ฝากวิวฝากดูกันด้วยนะครับ จะได้มีแรงมาทำคลิปให้เพื่อนๆต่อนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัว rig RX 580 นะครับ Gigabyte แล้วก็ Sapphire นะครับ ทั้งหมด 6 ใบด้วยกันนะครับ ก็ดำเนินการติดตั้งนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สวยงามนะครับ running เลยนะครับ ที่ประมาณ 29.5 GHz นะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากนะครับเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ KIDKUNG Expert Mining ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับ